ไม่แน่นะเทพนิยายเดนอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ครับผมในปี 2021 นี้หลังจากที่ปี 92 เดนมาร์กเคยคว้าแชมป์ได้ในยุคของปีเตอร์ชไมเคิลนะเมื่อคืนนี้ก็ถล่มเวลไปอีก 4-0 นะผมก็นั่งดูคู่นี้อยู่โอ้โหเฮ้ยเดนมาร์กแม่งเล่นดีว่ะการต่อบอลการขยับตัวของนักเตะหาช่องว่างคือมันทำให้ต่อบอลง่ายไหลลื่นแล้วสามารถที่จะพาบอลเนี่ยเข้ากรอบเขตโทษของทางเวลได้ตลอดเวลาเลยนะฮะแล้วนักเตะแต่ละคนเนี่ยถือว่าจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างคมครับเมื่อคืนนี้ไอ้เจ้าแคสเปอร์โดเบิร์กก็ถือว่าโอ้โห ยิงแบบคมกริบเลยนะฮะช่วยให้ ตัวเองเนี่ยยิงไป2ประตูแล้วก็ทำให้ เดนมาร์กเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นเลยไอ้โจคิมเมเลอร์ก็โอ้โหเล่นดีลากเลื้อยนักเตะแต่ละคนเนี่ยคือแบบลากเลื้อยค่อนข้างดีฮะทีมเวิร์กก็ค่อนข้างเยี่ยมส่วนทางเวลนี่โอ้โหหลังนี่แบบรั่วเลยนะคือเคลียร์บอลสกัดกันก็ไม่ขาดนะแล้วก็เตะไปเตะมาก็ติดทางเดนมาร์กเหมือนบางลูกก็เตะถวายพานให้เขายิงซะอย่างนั้นฮะเกมรุกก็พึ่งทางเกเรเบลคนเดียวฮะพอเกเรเบลถูกปิดตายเกมรุกก็ช็อตเป็นอัมพาตไปใช่งั้นนะก็เมื่อคืนนี้ก็ตกรอบไปตามระเบียบสำหรับทีมชาติเวลนะแล้วก็ยินดีด้วยกับเดนมาร์กที่ได้ไปต่อในรอบ8ทีมสุดท้ายครับแหมไม่น่าเชื่อนะรอบแรกนี่แพ้2เกมแรกคนก็คิดว่าแม่งไม่น่าจะรอดแล้วไปไปมาๆแม่งทะลุเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกเลยส่วนอีกคู่หนึ่งอิตาลีโอ้โห เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยเลยนะฮะกว่าจะเอาชนะออสเตรียได้2-1ฮะใน90นาทีออสเตรียเตรียมทีมมาดีนะยันเสมอทีมอิตาลีที่ในรอบแรกเนี่ยยิงคู่แข่งกระจายมาได้ในทุกๆเกมฮะก็เมื่อคืนนี้ต้องยืดเยื้อสุดท้ายก็ไม่รอดนะอิตาลีก็ยังคงเป็นอิตาลีฮะคือความพยายาม <laughs> ความมุ่งมั่นแม่งเยอะจริงฮะสุดท้ายก็ยิงได้เอาชนะช่วงต่อเวลาพิเศษนะแล้วก็ผมเห็นตั้งแต่นัดที่แล้วละไอ้เจ้า นักเตะของอิตาลีอ่ะเฟเดริโก เคียซ่าแม่งโหเล่นดีชิบเป่งเลยฮะนี่ขนาดเป็นตัวสำรองนะฮะคือยังเล่นได้โดดเด่นขนาดนี้แล้วพอไปนั่งดูไฮไลท์โอ้โหอิตาลี มึงหาโอกาสยิงได้ทุกมุมจริงๆฮะคือทุกคนนี่แบบสามารถยิงได้แล้วแบบการเล่นเกมรุกต้องบอกว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองและอันตรายแล้ว ผมว่ามีลุ้นการ คว้าแชมป์ยูโรในปีนี้เลยนะฮะก็ ผ่านไปได้ครับสำหรับอิตาลีแล้วก็เดนมาร์กเมื่อคืนนี้นะฮะส่วนในค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นอีก2คู่ที่จะไปเจอกับ2ทีมเมื่อคืนนี้นะฮะคู่แรกก็จะเป็นทางเนเธอร์แลนด์จะพบ กับทางทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะคู่นี้ใครชนะเนี่ยก็จะไปเจอกับทางเดนมาร์กนะก็ต้องบอกว่า เนเธอร์แลนด์เนี่ยฟอร์มดีอยู่แล้วนะเกมรุกจัดจ้านเมมฟิสเดปายไอ้เจ้าดุมฟรายฮะแล้วก็ที่สำคัญไวนาดุมครับโอ้โหทัวร์นาเมนต์นี้โหดจริงๆนะฮะก็เนี่ยแหละเป็นตัวอันตรายในการทำเกมรุกใส่คู่ต่อสู้นะส่วนทางเช็คเนี่ยผมได้ดูเต็มเกมก็คือเกมที่แม่งเจอกับสกอตแลนด์แล้วก็ถล่มไปเฮ้ยผมว่าการต่อบอลค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะแต่มาเจอกับ ทางไอ้เจ้าเนเธอร์แลนด์ชั่วโมงนี้ผมว่าค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวแหละ การเล่นเป็นทีมผมว่าใช้ได้สูสีกันทั้งคู่เกมรุกเนี่ยผมว่าผมอะส่วนตัวเอียงไปทางเนเธอร์แลนด์หน่อยๆนะก็ถ้าให้ทายนะผมว่าเนเธอร์แลนด์อาจจะเฉือนสาธารณะเช็คแบบไม่ง่ายฮะอาจจะเฉือนแบบบุดปิดนะฮะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับผมเพราะว่าเช็คก็ต้องเป็นทีมที่ กินยากพอสมควรเลยทีเดียวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันคืนนี้ 5 ทุ่ม 23 นาฬิกาครับ NBT ถ่ายทอดสดส่วนอีกคู่หนึ่งคู่เอกเลยโอ้โห เบลเยียมครับจะพบกับทางโปรตุเกสคู่นี้ใครชนะจะไปเจอกับอิตาลีนะฮะโอ้โหเป็นบิ๊กแมตช์แบบต่อเนื่องเลยนะก็คู่นี้เนี่ย โปรตุเกสผ่าน Group of Death มาได้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหผ่านสมรภูมิมาได้แบบโชกโชนเลยทีเดียวผ่านทั้งโปรตุเกส ผ่านทั้งเยอรมันผ่านทั้งฮังการีซึ่งก็ไม่ง่ายฮะผ่านทั้งฝรั่งเศสมาแล้วฮะต้องบอกว่า ภูมิคุ้มกันค่อนข้างเยอะนะฮะในการเจอกับทีมใหญ่ก็การรับมือในรูปแบบต่างๆผมว่าโปรตุเกสเนี่ยเตรียมทีมมาดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เจอคู่ต่อสู้ pressing ต่างๆนะฮะหรือแม้กระทั่งคู่ต่อสู้ที่มีเกมรุกจัดจ้านนะฮะก็น่าจะสามารถที่จะเอาอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าคริสเตียโนโรนัลโดเดโกโชตาเบเนโดซินวาจะแผงฤทธิ์ได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเจอเกม บีบของทางเบลเยียมนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าบางทีถ้า ไอ้เจ้าโปรตุเกสเจอ pressing มากแบบนัดเยอรมันบางทีก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอวัดกันนะครับผมส่วนทางเบลเยียมต้องบอกว่าเป็นทีมที่โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีมาเรื่อยๆนะครับผม เก็บแต้มได้แบบเป็นกอบเป็นกำเลยและยิงกระจายเลยทีเดียวลูกากูนี่ต้องบอกว่าเกมกับทีมชาติเนี่ยยิงกระจายจริงๆแล้วเดี๋ยวแดนกลางได้ตอนนี้ได้เควินเดอบรอยมาบัญชาการเกมผมว่าแม่งสุดยอดจริงๆนะแล้วไอ้พวกกองกลางของทางโปรตุเกสผมว่า ไม่ว่าจะเป็นบูโน่เรนาโตซานเชสหรือเบเนโดซินวาเนี่ย คือถ้าในใจผมว่าเดอะบอยแม่งเหนือกว่าแล้วนักเตะที่เหลือของทางเบลเยียมก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรตอเก้นฮาซานสามารถช่วยทีมได้เสมอถ้าถามผมเองผมยังมองว่าเบลเยียมเหลื่อมกว่านิดนิดนึงนะฮะแต่เกมคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ฮะก็เดี๋ยวตี 2มาตามลุ้นกันฮะว่าใครจะเป็นอีก2ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปเนาะ